สวัสดีจ้า ช่องครัวน้องเนยมื้อนี้มันมีเมนูมานำเสนอจ้าเป็นเมนู แกงพะแนงหมูใส่หน่อไม้ส้มจ้ามื้อนี้ของมักเลยจ้าบัดที่นี่บ่ได้กินโดนเนาะมีด
จ้ะ
มื้อนี้มาประเดิมเลย แกงกะทิบ่มีดพะแนงนี่
แม่นแม่น
ก็สิมีพริกแกงละจ้ากะทิเฮาซื้อมานี่
ยี่สิบห้าบาท
กระป๋องหนึ่งใส่น้ำเฮาไปรอแม่กะทิเฮา
บ่ทันได้ใส่น้ำจ้ะแม่แม่สิเจียวใส่ใส่
อืมเป็นหัวเนาะ
ใส่พริกแกงพะแนงเรานี่ล่ะจ้ะพริกแกงเผ็ดเรา
อันนี้มันเป็นหางจ้ะน้ำกะทิเฮา โหจักบาทกับแม่นี่
ถุงละสิบบาท
อืมพริกแกงที่แม่สำเร็จมาจ้ะบ่ได้ตำเอามามีดคนละอย่างกันเนาะยังเป็นตำขัวป่นส่วนหน่อไม้ส้มเฮานี่ก็แซ่บแซ่บเลยซิมึงแล้วก็สมพอดีเนาะแม่
อืม พอดีจ้ะ
จ้ะยังน้ำอ่ะอืมบ่ดีจ้ะแซ่บขวดหนึงบ่แม่นี่
ล้างน้ำเดียว แม่น
อืมแม่กินดิบได้บ่นี่แม่
ได้แล้วเนาะ
อยากเฮ็ดก้อยนะว่าแม่
มันแซ่บแล้วเนาะ ก้อยดิบก็แซ่บจ้ะบ่ต้องต้มเดี๋ยวเฮ็ดให้เบิ่งจ้ะ
ก้อยอยากเฮ็ดก้อยมื้อนี้กินอยู่แซ่บอยู่ได้บ่แม่
อืม ได้แต่บ่เฮ็ดมื้อนี้มื้อนี้สิกินพะแนง
อืม อุ๊ยยังก้อยก็ได้จ้าแซ่บอยู่หมูก็ซื้อมาจากกะอิ่มเบิดเรือนเลยบัดนี้เฮานี่ตามกินมาคือเก่าล่ะจ้ะวางหมูไว้มาเข้าเมนูเราต่อคั่วน้ำหัวกะทิมันหอมๆจากไฟแรงๆเรา
จ้ะ เฮ็ดง่ายๆมันก็ง่ายจ้ะแล้วก็แซ่บพร้อม
อืมต่อไปก็บีบพริกแกงเราลงไปเลยสองถุง
แม่นจั่งเคี่ยวใส่กันเลยจ้ะ
สองถุงว่าซั่นสองห่อตอนแรกว่าจะเอาห่อเดียวจ้ะมันน้อยโพดเนาะแม่ยิดก็เลยสองพอดีจ้ะน้ำกะทิเราก็พอดี
แม่น เพราะว่าหมูก็หลายเติบจ้ะ
บ่น้อยโพดบ่ใหญ่โพดจ้าอืม
เดี๋ยวมันหอมๆก่อนจ้ะ
ต่อไปก็มาคั่วจ้ะเครื่องพริกแกงให้มันเข้ากันบ่มีแม่
แม่น
อืมหอมแล้วจ้ะนี่
<laughs>
มันหอมมาแต่แรกเนาะมีเนาะ
หอมกะทิ
แม่นบ่แม่นหอมพริกแกงเรามาแต่แรกล่ะแหม
เพราะว่าแม่ แม่นเทิงแม่กะทิอั่นลงก่อนหอม
จ้าหัวกะทิก็มีหางกะทิจ้าหางคือเติมน้ำบ่แม่ยิด
จ้ะ
นี่คือหัวจ้า
ที่เราเพิ่มน้ำน่ะจ้ะ
อืมหอมแรงหอมเครื่องพริกแกงเนาะมีที่เราเฮ็ดสำเร็จมาหวา
เนาะ มันถูกไฟมันเลยหอมจ้ะ
หอมเลยสูตรเลย แม่ตุ้ยได้มีแม่อยู่เครื่องหม้อแม่นี่จ้ะเอาหมูใส่แล้วแม่
เนาะมันหอมล่ะ
อืม หมูแกงเราจะมื้อนี้ซื้อสำเป็นสำเร็จมาบ่แม่ยิด
ใส่เลยจ้ะ
มาคั่วป๊าดคือหลายแท้มันสิได้มีแม่ยังอิ่มเบิดเรือน
จ้ะ
พู้นน่ะ
เฮ็ดให้หมูสุกก่อนจ้ะก่อนอื่น
คั่วๆให้เครื่องมันเข้ากับเนื้อหมูเราจ้ะเครื่องพริกแกง
ซื้อหมูสไลด์มาจ้ะนี่ถุงหนึ่ง
ให้มันเจ้มจ้นบ่แม่เย็ด <laughs> มันเข้มข้นใช่ไหมอะ
<laughs> บ่ได้มาซอยเองเลยจ้ะนี่มาเป็นถุงเลย
อืมเราจั่งสิได้เติมน้ำใส่อั่นบ่แม่หน่อไม้ส้มเราบ่
แม่น
จ้า เครื่องปรุงเรามีหยังแม่มื้อนี้แม่เย็ด
ก็บ่มีหลายอย่างปานใดจ้ะมีชูรสเอ้ยมีรสดี มีอัน
ซอสฝาเขียวจ้าแล้วก็น้ำปลาส่ำนี้เนาะแม่เย็ด
ซอสฝาเขียวกับน้ำปลาจ้ะ แม่น
เมนูสิบ่ได้ใส่ชูรสบ่แม่เมนูจั่งซี้
อันผู้อยากใส่ก็ได้แต่ว่าแม่บ่ใส่จ้ะมันนัวน้ำพริกแกงน้ำมันจั่งซี้ล่ะจ้ะ
อืม ต่อไปก็รอให้มันได้เดือดจ้าผัดกะเพราใส่ชูรสบ่แม่ผัดผัดกะเพรามี
แล้วก็น้ำตาลปี๊บนี่ล่ะลูก หึ
ใส่ชูชูรสบ่
ชูรสบ่ได้ใส่จ้ะผัดกะเพราบ่ใส่ก็แซ่บคือเก่าเด้จ้ะ
อืม แต่ว่าสิใส่อีหลีแน่แนะนำเป็นรสดีเนาะแม่เนาะคันสิใส่ผัดกะเพราเด้อก็ใส่รสดีจ้ะแต่เก่า
แม่น เพราะว่ามันก็มีในเคียงอันซอสหอยอิหยังล่ะต่างๆล่ะจ้ะมันหวานโพดบ่
อืม นี่แหละคือแซ่บอยู่จ้ะมื้อเช้านี้
บ่หวานแล้วเนาะ
เอ้าแม่
มันน้ำตาลอันนี้ฮะ
<laughs> มาเป็นก้อนนะ
เอาอีกบ่ <laughs> มันแข็งจ้ะมันหม้อใหญ่อยู่แม่แม่ว่า
โอ้ฮ้วยมันกินถึงอันนี้ก็โป่งเช
<laughs> จักหน่อยมันถือความร้อนมันก็เปื่อยจ้ะจั่งว่าสิใส่ก่อน
จ้า รอให้เนื้อหมูสุกบ่แม่
แม่น
เดี๋ยวจะมาเติมน้ำก่อนเนาะแม่
แม่น
จ้าจ้าตอนนี้หมูก็เริ่มสุกแล้วเนาะแม่เย็ดน้ำแกงเริ่มเดือดจ้าได้เพิ่มน้ำบ่นี่แม่
แม่น บ่ทันละเพิ่มอีกเด้ลูกน้ำหมูออก
โอ้ น้ำหมูเนาะเราก็เพิ่มหัวกะทิละจ้าหางกะทิมาแม่เย็ด
แม่น
เมื่อกี้หัวแล้วบัดนี้หางโอ้ข้นๆแล้วตัวนี้
ยังสิใส่หางอีกอยู่แม่น
เฮ็ดแกงเขียวหวานก็ได้เด้อแม่นบ่จั่งซี้
แม่นใส่เบิดเลยเด้อจ้ะนี่
ต่อไปก็สิเอาเป็นหน่อไม้ส้มมาใส่ลงไปจ้านี่คืออยากหน่อไม้บ่อยากกินอั่น
<laughs>
เป็นแบบเขาเอิ้นก็มีแม่แกงเขียวหวานเนาะเขาใส่บักเขือแหม
แม่น
เฮ็ดได้จ้านี่แซ่บแซ่บนำกันเลย
อืม
บู๊ยแม่หาตอน <laughs> หน่อไม้บ่พ้อเลยบัดนี้แม่เย็ดเห็นแต่ตอนหมูเราเลยบัดนี้
ลงไปในนี่จมลิบเลยติ
จ้าเพิ่มน้ำบ่แม่บัดนี้
เพิ่มมันตัวลง
บ่อยากได้ซดเนาะอันนี้
หางแท้ๆจ้ะนี่
นี่คือหางกะทิหัวต้องเจอหาง
<laughs> น้ำเปล่าล่ะจ้ะเพราะว่าซื้อเป็นกล่องมา
อืมคนคนคนจ้ะบัดนี้ให้มันเดือดๆจักหน่อยจั่งสิเอาผักเราลงเนาะมีโอ๊ยยังบ่ปรุงเลยนี่แม่ปรุงเลยบ่
ว่ารอมันสุก รอมันหน่อไม้เราสุกอีกก่อนแม่น ปรุงเลยล่ะลูกบัดทีนี้
จ้าต่อไปเราก็สิเอาน้ำปลาใส่ลงไปเลยอย่างแรกเพิ่มความนัวความเค็มของเรา <laughs> มันจะว่าบ่เค็มปานใดดอกแม่มีดแม่
จ้ะมันมีอันเครื่องปรุงมันก็มีนัวอยู่แล้วเนาะ
จ้ามีกับเนยเค็มกว่าติแม่เย็ด
อืม <laughs> สองเพราะมันมีหน่อไม้ส้มมันแซ่บเด้อลูก
จ้าใส่น้ำปลาสองทัพพีจ้าต่อด้วย
ย้านมันเค็มจ้ะอันนี้ใส่อยู่บ่เนี่ย
ซอสฝาเขียวใส่ลงไปจักหน่อยให้มันกลมกล่อมเค็มก็จะว่าเค็มคักนะแม่เย็ดนี่เค็มนัวๆจ้า
ใส่จักหน่อย จ้ะ
อืม เป็นตาแซ่บเนาะแม่ หลังจากมื้อนี้ไปเอาตอมาบ่แม่อิดเฮ็ดคลิปต่อเลยจ้ะมื้อนี้
จ้า สูตรแปลกๆจ้าแต่แซ่บเด้นี่
อืม น้ำตาลปี๊บละลายบ่แม่
อืม ละลายแล้วบ่หวานเด้อลูกพอดีนัว
อืม จ้า
นัวอยู่จ้ะอยากจางจักหน่อยอยู่จ้ะนี่
ผงชูโอ้รสดีเด้อแม่อิด
เออแม่นใส่รสดีพอดี
รู้สึกว่าผงชูรสบ่ซั้นเห็น
ผงชูรสบ่ใส่ดอกจ้า
อืม บางคนก็ใส่ก็ได้เนาะแม่อิด
มันมันนัวแล้วอีหลีจ้า
อันนี้เนยย้านบ่ใส่หลายย้านมันนัวย้านมันเค็ม
เออพอดีแล้ว พอมันจางยามันก็มีชูรสแล้วจ้าในนี่ใส่หลายมันตำบักหุ่งล่ะจ้า
อืม
<laughs> แกงหน่อไม้
จ้า
น่ะก็รอให้มัน
กินได้ไปน้อแม่อิด
หมูมันสุกแล้วจ้ารอให้มันรอให้หน่อไม้สุกอีกที
เราสิกินติแม่
แม่น
เราสิเอาผักเข้าลง ต่อไปก็รอให้มันเดือดจักหน่อยจ้า สิเอาผักเราลงแล้วเนาะแม่อิด
จ้าว่าหมูก็สุกแล้วนี่
จ้า แซ่บแม่นบ่แม่อิด
แซ่บเลยลูกบ่มีหม้องติเลยมัน
อืม จ้า จ้า ตอนนี้ก็คือสุกพร้อมกินแล้วบ่มีแต่ว่าเราก็สิมาเพิ่มผักจักหน่อยเนาะแม่อิด
จ้า อุ้ยนัวนัวจ้า
หอมดีดีแล้วแม่อิดแม่ตอนนี้คือหอมเครื่องพริกแกงจ้า เด่นเลย ต่อไปก็ใส่พริกจ้า พริกซอย พริกชี้ฟ้าเราเนาะแม่อิด
ใส่พร้อมกันเบิดเลยล่ะจ้าได้ปรุงพร้อมกันเลย
ต่อด้วยโหระพาจ้า ซื้อเอาใบใหญ่ใหญ่เนาะแม่อิดอันนี้บ่ได้ปลูกจ้า
จ้าใบกูดพร้อมแล้วจ้านี่ กูดหอม
ใบกูดพร้อมบ่
แม่น
อืม
ฉีกเรียบร้อย
ต่อไปก็มากินกันเลยจ้า บัดทีนี้เรารอให้ผักพอแวบจักหน่อย
อย่าเพิ่งได้ถ้าเบิ่งกันแม่น
จ้า
อืม
ผู้ดีแม่อิด หุงข้าวต่อเลยเนาะแม่อิดเรา
อุ้ย จ้า
มื้อนี้เป็นเมนูข้าวเจ้าจ้าเบิดมื้อเลย
อ่าแซ่บเด้อจ้านี่
เมนูอีหะ เมนูอาหารอีสานแล้วมีเมนูอาหารไทยบ่เนาะแม่อิดเรามื้อนี้
ลองเฮ็ดเบิ่งคือแม่คันบ่แซ่บก็ได้ไปหาหมอจ้าแสดงว่า <laughs> แสดงว่าบ่สำบายเด้อจ้า
ท้องเสียติแม่อิด <laughs>
<laughs> จ้าบ่แม่นโทษอันสูตรแม่เด้โทษสงสัยบ่สำบายจ้าก็ยังว่าบ่แซ่บอยู่ <laughs> ของแม่นี่แม่ว่าแม่แซ่บคักแล้วนี่บ่ได้ใส่ปลาแดกปลาร้าอิหยังเลย
จ้า <laughs> ต่อไปเราก็สิไปกินกันเลยจ้าบัดนี้
สวัสดีจ้า ไปเอาตองเฮาแต่มาจ้านี่
สภาพแม่ค้าไปเอาตองมาแม่อิดแต่ละคน
บ่ได้ไปขายส้มเด้อจ้ามื้อนี้เฮ็ดส้ม
แม่ยางล่ำออกเลยเมืองเลย
อู้แซ่บแซ่บนัวๆเลยเด้อจ้านี่เดี๋ยวเดี๋ยว <laughs> ลงฟางหนาว
อืม มามากินกันแซ่บๆจ้ามื้อนี้ แกงพะแนงหมูใส่หน่อไม้ส้มจ้ามื้อนี้
เดี๋ยวอีกสิเฮ็ดให้เดี๋ยวจะตักให้น้องกันเด้อรอสักครู่
กินร้อนช้อนกลางล้างมือบ่แม่นี่
<laughs> จ้า
มาตรการโควิดคือเก่าล่ะจ้าที่เฮ็ด
แม่โอ
เบิ่งกัน้นะต้มสุดน้ำ
เดี๋ยวเด้อแม่ลวกของแม่ก่อนมาเด้อมันจังบ่เคียงกัน
นัวพอดี
แซ่บอีหลีจ้า แม่สิว่าเฮ็ด
บ่หวานปานใดเนาะแม่อิด
บ่หวานพอดี
ไม่ว่าสิหวานอันไหมน้ำตาลปี๊บ
เอ้าก็ยังว่ามันเป็นน้ำตาลก้อนมันนัว
อืม
มันบ่หวานแรงมันบ่หวานจี๊ดลีดเนาะ เดี๋ยวเด้อเดี๋ยวเด้ออดเอา
เอาไว้ฟ้าว
กะมาให้มันได้สามถ้วยพอดีเด้นี่
กินฟ้ากินก่อนเลยดังฟัง
ยังอีกหลายอยู่เด้อจ้าในหม้อนี่มาเด้อกินนำกันจ้า
กินน้ำทาจ้ะบัดนี้
เฮ็ดตักเล่นท้ายนี่ล่ะ
บ่เป็นหยังจ้ะซองได้มีส่วนตัว
ป๊าด
เบิ่งกันนะ
ฟางลูกชิ้น เอาฮอตเอา
ลูกชิ้น เอาลูกชิ้นตกตกในถ้วยพอดี
ตกใส่แล้วเนย ว่าน้องฟางว่าจะเอาฮอทดอกให้น้องเนยอยู่
เอาเอาขึ้นไหม น้องฟางอยู่
โอ้ให้น้องฟางนี่เอาลูกว้ายฟางน้องเนยบ่น้องน้องน้องฟางบ่กินฮอทดอกตัวนี้
น้องฟาง เอาเนยแล้วบัดนี้ เนยฟางแล้วจ้ะ
ให้อย่ามันฮ้อนเด้ยังว่าตักเล่นเคี้ยๆเล่นๆอยู่นี่
ราดเอาน้ำราดข้าวอย่างแรก ก็จะรสชาติความนัวเรา
ฮ้อนคายเด้เนาะฟาง
ราดครึ่งหนึ่งก่อนจ้ะ
อืม
แซ่บตัวละแม่พอดี
บอกได้สองคำ แซ่บหลาย
แซ่บแห้ง
แซ่บแฮงบ่
อืม ฟังเลย
น้องฟางแซ่บหลายบ่บ่หิวปานใดเดี๋ยวเบิ่ง
อืม
อ
เป็นว่าอืยากเขาเนาะฟัง
ม
บ่มักเมนูจั่งซี้บ่ฮะ
มันมาข้าวเจ้าบ่
ใจได้ฟังลองชิมเบิ่ง
น้องฟางกินข้าวผัดดีหลายเที่ยสิผัดข้าวอยู่จ้ะ
อืม อีหลีกินง่ายเนาะข้าวผัด
อืม กินแข่งกันเลย
จ้ะ
ไปกินให้เบิดจานก่อนปิดคลิปเลยจ้ะ
มีติ
แซ่บปานแม่น
อืม อืม
หากว่าปิดคลิป กินทันเบิดอยู่จ้ะ โอ้
ยังว่าติดคอบัดนี้นี่
น้องฟางก็เก่งแท้
มันเป็นเมนูอาหารแห้งเนาะบางเที่ย
จับ จับจานอันสุดได้เลยตัวนี้
จ้ะ
ไม่เสียวน้ำมัน
แม่เป็นหยังติดคอกับแม่ <laughs> สมัครกันไหม
แม่น
มันเป็นน้ำเด้เนาะเอาแม่กินอันนั้นเนาะ
แม่นมันไหลลงไว้หมดมั้ง
อืม
น้ำใส่น้ำ
เมนูแลงจ้ะนี่โปรตีนเยอะๆมีอาหารสารอาหารครบเนาะมีอันนี้ อืม
หมูก็นุ่ม
หมูแกงจ้ะสูตรแบบสำเร็จมาเลย
อืม หมูสไลด์นะ
อืมอืม ติดใจจังเลยใบมะกรูดเมื่อกี้แซ่บหอมแฮง
นั่น
อืม
มันไม่สมกับพอดีไหมจ้ะ
อืม ใบมะกรูดบ่หยาบแม่มีแซ่บนะ ยำขาดอยู่จ้ะนี่
หอม
หอม กินขาดว่าฟางยำขาดว่าใบมะกรูด อืม
อืม
แซ่บ เมนูง่ายๆจ้ะนี่แต่ว่าแซ่บ
ดีใจเขาเจ้าแล้วบัดนี้
หาแนวเฮ็ดเมนูข้าวเจ้าได้แม่บัดนี้
กินฮอทดอกอีกก่อน
เมนูสิ่งได้มักบ่ได้ใส่น้ำมันเนาะมีอัน
กะทิกับน้ำมันหนักกับอายกัน
กระเทียมหนักกว่าที่มีแม่
อืม
อืม
เริ่มได้เด้อ โอ้
มันนัวมันหอมพริกแกงกับกะทิ
หมูตอนน้อยพูด
อืม
หมูตอนน้อยพูดจากอายกินที่นึง
อืม
อืม ฟังสิเฮียได้ลูก
ยาใบมะกรูด
อืม อืม
ไม่กินแต่น้องแม่ก็แซ่บได้มีด
มันสิเฮียเลยค่ะแพง นะเอาขึ้นมา
อืม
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 ใกล้จะเฮียแล้วไหม อืม
จะชนะเด้อเอ้า <laughs> จะชนะว่าซั่นมันบ่มันพ่อแม่สิเบิดล่ะ
อืมมากินลูกชิ้นสามสองอัน ครับ
เออคือว่าเผ็ดล่ะแม่พริกเฮา
พริกสีฟ้ามันสิเผ็ดพอดีจ้ามันสิบ่เผ็ดจีดแห้ง
อืม มันบ่ฉีดแบบว่าแบบเผ็ดแห้งอะแม่ พอดี
อ่า บ่เผ็ดจ้า
แซ่บบ่
แม่ยำถึงหน่วยมันเนาะ
อืม
อืม
จ้ะมีพริกความหน่อยนึง อี อืม แพ้แล้วเนยนี่
มันแซ่บเนาะ
น้ำมาทันนี่แม่
อืม
ให้ค่อยกินไปจ้ะ
อย่างไผเนาะล่ะ
อืม มันเนยได้มีด เอาฟังมาแข่งฟัง
แม่บ่อยากน้อง
อืม
แม่อิ่มพอดีเลย
เออ
ฟังเอาหยังอีกบ่
ฟังอย่ามาขอเขานะฟัง แบ่งเย็นนะแบ่งเย็นนะหือเลยจ้ะบอเลย
ร้อนๆ เบิดทำใบกูดเลย
ร้องใจคือ เพิ่งได้หัวเลยหัวเลย
ย่างบ่หมูเพิ่น
ได้เลย
อิ่มพอดีแล้ว
อืม มันขายแน่ใจไหม
เดี๋ยวบ่เบิดดีแต่มันแซ่บเลยเบิด กินเบิดทุกเม็ดเลย กินได้เดี๋ยวฟังกินอย่างนั้น อืม เป็นน้ำเมื่อยแล้วแซ่บคักเนาะ <laughs> โอ้วางถึงตักมากินเต็มปากเต็มคำเลย
กินน้ำน้ำแล้วน้องเนยมีเอ็ด จ้าแล้วคลิปนี้ก็พอสมควรแล้วจ้ามาคลิปนี้ก็ฝากกดติดตามกด
เกลี้ยง
subscribe กดกระดิ่งเป็นกำลังใจทางช่องครัวเนยจ้า คลิปนี้ก็มักกดไลค์ถูกใจกดแชร์กันแล้วจ้าเจอกันหน้าจ้าไว้เจอบ๊ายบาย
สวัสดีจ้าบ๊ายบายเบิ่งแล้วซื้อเฮ็ดกับข้าวแลงพอดีเด้อจ้า
จ้า